흩어진 제자들은
บรรดาสาวกที่กระจัดกระจาย
그야말로 영어로 scattered거든요.
ในภาษาอังกฤษนะคะใช้คำนี้
흩어진 자들이란 말이에요. 이 사람은 어떤 비밀이
scattered disciple นะคะ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้มีความล้ำลึกอะไร
이전의 하나님이 지금까지
ก่อนหน้านะคะข้อที่หนึ่งคือก่อนหน้า
인도해 오신 이전의 비밀
ความ ล้ำลึกก่อนหน้า
누려야 돼요.
ก็คือเขาได้รับการทรงนำจากพระเจ้าและพระเจ้าให้เขาชื่นชมยินดีในความล้ำลึกก่อนหน้าโดยเฉพาะโยเซฟโมเสสดาวิด
특히 요셉, 모세, 다윗, 엘리야, 엘리사.
เอลียาเอลิชา
여기까지 흘러온 겁니다.
ก็คือเหมือนกันเลยก็คือไหลลงมาเป็นกระแสลงมา
그 뒤에는 이제 뭡니까?
แล้วหลังจากนั้นคืออะไร
큰 위기 상황을 당하게 됩니다.
เขาจะต้องเผชิญกับสถานภาพของวิกฤต
이러면
ที่อันใหญ่หลวง
언약 제대로 흘러온 걸 잡으면 위기는 절대 위기가 될 수 없어요.
นั้นถ้า เราเนี่ยอยู่ใน กระแสของพันธสัญญาของพระเจ้าเรายึดจับสิ่งนี้ไว้ค่ะวิกฤตนั้นจะไม่ใช่วิกฤตอย่างเด็ดขาด
더 중요한 거는 이후입니다.
แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือหลังจากวิกฤต
자, 위기를 건너서 성전 재건하게 되고요.
ก็คือหลังจากที่ข้ามวิกฤตไปแล้วผ่านวิกฤตไปเขาทำการสร้างวิหาร
위기를 건너서 감람산과 갈보리산
ผ่านวิกฤตไป
마가다락방에서 역사가 나게 되고요.
การงานของพระเจ้ากลับเกิดขึ้นที่ภูเขาโกลโกธามะกอกเทศและห้องชั้นบนมาระโก
이 흩어진 자들이
เหล่าสาวกที่กระจัดกระจาย
세계복음화를 한 겁니다.
เขาเป็นผู้ที่ทำภารกิจโลก
아무도 생각 못했을 겁니다.
ไม่มีใครที่คิดได้เลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น
여러분들이 세계복음화한다.
ทุกท่านเอง บอกจะทำภารกิจ
여러분 자신도 실감 못할 겁니다.
โลก ท่านเนี่ยแม้แต่ดูตัวเองแล้วท่านก็ยังรู้สึกว่ามันเป็น ไปไม่ได้เลย
저도 옛날에 못했으니까요.
เพราะว่าในอดีตผมก็คิดแบบนั้น
난 당연하니까 전환됐지 실감 못했어요.
คือผมแค่ถ่ายทอดแต่ในเมื่อ ก่อนเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ตอน
그래서 제가 조금 준비가 좀 덜 된
นี้
상황이 많았죠. 왜냐, 이럴 줄 알았더라면 많은 걸 준비했어요.
ถ้าสมมติตอนนั้นเนี่ยผมรู้จริงๆผมก็คงเตรียมหลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อตอนนี้
여기 오세아니아에서 이 친구들이 세계복음화할 거다.
หรือเตรียมได้ดีกว่านี้ หรือ แม้แต่
자기들도 생각 못하고.
เหล่า เด็กๆที่มาจากโอเชียเนียนะคะเขาก็คงไม่ได้คิดหรอกว่าเขาเนี่ยจะทำภารกิจโลก
기도하겠습니다.
ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
하나님께 감사드립니다.
ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์
오늘이 바로 응답의 날이 되게 해 주옵소서.
วันนี้ขอให้กลายเป็นวันของคำตอบ
전 세계 흑암이 결박되는 날이 되게 해 주옵소서.
ขอให้เป็นวันที่พลังแห่งความมืดทั่วโลกจะ
전 세계
ล่มสลาย
렘넌트의 문이 열리는 날이 되게 하옵소서.
ขอเป็นตารางเวลาที่ประตูของแรมแนน
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
ทั่วโลกจะเปิดออก ขออธิษฐานทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน
아멘.